เข่ามันดังกวบนี่อันนี้จะเป็นตรง นี่ ถ้างอเงี้ย ดู ข้อมันนี่ไงไหมเลย คือเอ็นไขว้อะมีปัญหาแล้วเนี่ย
อืม
แต่มึง คลายเส้นนี้ก่อนนะ คลายเซมี่นี้ก่อน hamstring กลุ่ม hamstring เนี่ย เจ็บมากเลย ใต้ฐาน มันดังกวบเลยเหรอ
อืม
เรียงมือเลยอย่างนี้เลย งอนิดหนึ่ง เจ็บไหม
เจ็บ
เนี่ยก็กดไว้1 2 3 4 5 6 mobilize เจ็บไหมเนี่ยอันนี้ให้แรงนะเนี่ย
ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
ให้แรงสลับกันหาเรื่อยๆ เราจะให้แรง กดค้างแล้วก็ให้แรง1 2 3 4 5 6เมื่อกี้แตะเฉยๆนะ
โอ้
ไม่ได้เลยนะอันนี้กดเต็มที่เลยนะเนี่ยเกียร์4นะเนี่ย
ที่หมอเตะไม่ได้แตะไม่ได้
เมื่อกี้เพราะมันคลาย ไอ้กลุ่มของไอ้อะไรนะ hamstring เนี่ย semi ใช่ป่ะ
น่าจะเซ็ง
ใช่ semitendinosus ใช่ไหม semitendinosus อ่ะ
ว่านึกว่าเราอักเสบอยู่ตรงที่เนี่ยที่มันก๊กอ่ะถึงได้กดไม่ได้
คือนอนคว่ำกดจนเหนื่อยซดตัวไปแล้ว
อืม
มันทำให้ตรงนี้มัน เนี่ย นี่ไม่เปลี่ยนเลยเนี่ย ใช่ไหมเมื่อกี้กดแทบไม่ได้นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ย ตรงนั้นนะเจ็บโอ้ย
ได้ยินเสียงไหม
โอ้ย
เสียงเข้าไหม
เจ็บโอ้ยนั่นแหละตรงนั้นที่มันก๊ก โอ้ย โอ้ยโอ้ย
หลงใหญ่
โอ้ย
มันร้องมันมากมันเจ็บมากนะฮะ
โอ้ย
แรงไม่หมดสักที
โอ้ย เมื่อกี้มันเจ็บมันไม่ได้ยกมันเลยนะ ยกหน่อยมันเจ็บโอ้ย
เจ็บไหมเป็นไงเข้าไปที่นี่ไหม มันเข้าไปในเข่าไหม
เข้า
พูดไม่ได้นะหายใจไม่ทั่วท้องละ
เอ้ย
หายใจไม่ติด
เจ็บ
มันดังกวบมันต้องแก้ เห็นกัน
อุ้ย โอ้ย โอ้ย
ก็เรากดอย่างนี้นะตรงนี้นะไม่โดน พอกดไม่โดนเขาบอกไม่โดนไม่โดนคือจริงๆจะให้โดนหรือไม่ให้โดนหรือไม่ให้โดน
ไม่โดน
เนี่ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่ใช่ไม่ใช่พอกดอย่างนี้
เอ้ยนั่นไม่โดน
โดนโดน
โอ้ ยโอ้ย
ดิ้น
โอ้ย
ข้างนี้นิ่งก็จริงไอ้ขาอีกข้างนี้ดิ้นใหญ่เลย
เนี่ยเราเรียกว่าอะไรนะเข่าดังกวบ
โอ้ ย
นะเอ็น
โอ้ย โอ้ย นี่เจ็บเจอโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ
เนี่ย้
ย
นี่มันแก้ได้
อืม